วันนี้จะ ออกไปปรับดินครับ ไปปรับดินที่ห้วยส้ม กำลังเดินทางครับไปปรับดิน ก็สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ตอนนี้ที่ท่านติดตามอยู่ที่ช่องรุจิChannel ตอนนี้ พาน้องรถไถ ไปปรับดิน กำลังเดินทางครับ ประมาณ2 กิโลเมตร3 กิโลเมตรครับ ไปแอวหน้างานด้วยกันเลย ไปเลยครับ
เมื่อถึงหน้างานเรียบร้อย ลงมือทันทีเลยครับ ตอนนี้ ก็ปรับ พื้นที่ ที่ฟาร์มวัวฟาร์มควาย น้องวัว ก็น่างงเลยครับตอนนี้ปรับดินครับ ดินเราไปถม ในเล้านะครับในคอกเนาะ วัวนี่ต้องว่าเป็นคอกเนาะ ในคอกวัว นะครับเพราะว่าตรงนั้นนี่มันแฉะนะครับ มันเป็นเยี่ยววัว ขี้วัวทั้งหมดเลยต้องเอาดินนี่ไปกลบ ไปทีนี้มันหล่มครับ พอมันหล่มปั๊บเนี่ยเราก็ต้องไปผสมดิน ผสมดินเข้าไปอีก เพื่อให้มันแน่น เพราะพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อจะ เทแล้วนะครับเราก็ต้องรีบทำ มาตรงนี้นะ ของเปิ้ลก็มีรถไถเหมือนกันแต่รถไถคันเล็กบ่สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะครับ เมื่อบ่สามารถจะปรับได้ก็ต้อง เขาเอาดินไปลงเขาก็ต้องไปปรับเพื่อเป็นอีกทีหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็ เนี่ยที่ซ้ำๆไปอย่างนี้ก็คือว่า เพราะว่าต้องผสมดินนะครับ อันนี้ก็ลุยต่อนะครับ ทำอย่างรวดเร็ว โอ้โหตอนนี้ ไม่ทราบว่า รถแข่งหรือว่าอะไรครับ <laughs> ต้องรีบเร่ง ถึงขนาดนั้นนะ ต้องรีบเร่งครับเพราะตอนนี้ เดี๋ยวรถ ทรายจะเข้ามาจะเอารถทรายนะเข้าไปเอาทรายเข้าไปปูอีกทีหนึ่งไปเพื่อจะผสม กับไอ้ดินดำดินเดิมเนี่ย พวกเนี้ย ผสมกัน ให้มันเข้ากันนะครับตอนนี้ก็ผมก็ต้องปรับตัวเนี้ยเคลียร์ตัวเนี้ยให้เรียบร้อยนะ โอ้โหน้องวัวก็โอ้โห ไม่ยอมไปไหนเลยครับเดี๋ยวก็ ไม่ยอมกลัวรถนะครับเข้ามาใกล้ <laughs> เข้ามาใกล้ต้องบีบแตรไล่เรื่อยๆอ่ะ <laughs> ไม่ยอมหนีอะครับเพราะว่าที่นี่เป็นที่กูยืนมาก่อน <laughs> แล้วแกเป็นใครอ่ะ <laughs> มันบ่กลัวผมเลยอ่ะ ผมปั๊บกันอยู่ไปอยู่มาแล้วนะ ช้าเลย <laughs> ต้องรอน้องวัวนั่นแหละครับ ดูไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ เกือบแล้วละนะครับเดี๋ยวรถทรายมา เดี๋ยวรอรถทรายอีกหน่อยนึงครับผมก็จะปรับเสร็จ เสียงรถทรายมาแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถทรายด้วยกัน <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เอาทรายเข้ามาปรับตรงนี้อีกทีนะครับ ตอนนี้ โอ้โห น้องวัว ดูสิ มาใกล้บ่ใกล้เตื้อเนาะ อ่ะ ไปดูรถทราย
<laughs> ทีแรกคิดว่าดินแค่สามลำ มีทรายอีกสอง มามิกอีก เฉพาะมิกดินนี่มันก็เป็นชั่วโมงแล้วครับ มิกดินนี่ผสมให้มันเข้ากันทั้งหมด ทั้งน้ำทั้งนี้รถเข้าบ่ได้นะเนี่ย ตรงนี้รถเข้าบ่ได้นะ หล่มเลย แต่เราต้องมิกให้รถเข้าได้เลย ประเดี๋ยวนี้รถนี่เดินได้สบาย เหลือนี่นิดหน่อย มันซื่อเสานะ มันมิกยากครับ การผสมดินน่ะ มิกบ่ได้เนาะ เอาผสมดีกว่า การผสมดินนะครับ เฮาผสมดินคลุกเคล้ากัน บ่าเดี๋ยวนี้คลุกเคล้าเกือบได้ที่ละ เหลือนี่นิดเดียว แต่ต้องอู้ราคากันใหม่ละ <laughs> งัวงงเลย เดี๋ยวนี้งัวงงครับ เดี๋ยวต้องคุยราคากันก่อน ตะกี้คุยราคาเรียบร้อย เพราะว่าเฮาบ่ได้มาดูหน้างาน เมื่อบ่ได้มาดูหน้างานก็เฮาก็คิดไปเรทราคาปกติ คือปรับดินทั่วไป แต่ตอนนี้เมื่อมาผสมดิน เฮาก็ มันใช้เวลาครับ ใช้เวลายาว ครับผม อ่ะ เดี๋ยวก็มาว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับผม ตอนนี้ยังบ่เสร็จนะฮะ มิกดินยังบ่เสร็จ ผสมดินยังบ่เสร็จครับผม ตอนนี้อยู่กับคูโบต้า L4308 นะฮะ โดยเจ้าดันดินแบบเอนได้ ปรับได้ <laughs> อันนี้สุดยอดนะครับ มีตัวนี้แล้ว โอ้ งานโอเคเลยนะฮะ งานเอียง งานหลังเต่า ปรับหลังเต่า ปรับเอนได้หมดเลยครับตัวนี้ ความสุดยอดของมันนะครับ หนึ่งเดียวในโลก คันเดียวในโลก <laughs> คือของรุจิChannel ครับ อันนี้ก็คือความสุดยอดของมัน โอ้โห หล่มหมดแล้วเนี่ย เกิ่งล้อหมดอะ ตะกี้จมหมดเลย ตอนนี้ผมผสมดิน เอารถมายืนบนนี้ได้ละ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ในตอนนี้ เดี๋ยวรอมิกดินแหมหน่อยหนึ่ง ผสมดิน <laughs> จะมิกดินลูกเดียวนะ ผสมดินแหมหน่อยหนึ่งนะครับ ผสมดินแหมหน่อยก็โอเคแล้วครับ จะจบละ ครับผม เดี๋ยวรอตอนงานจบนะครับ อ่ะ ตกลงเรียบร้อย โรงเรียนจีน โรงเรียนงัว <laughs> ตอนนี้ปรับเรียบร้อยแล้วครับ ได้ประมาณนี้ หลังจากที่ดินลมๆ เปอะ ปรับเรียบร้อยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถเข้ายาก วัวก็ย่ำไปเติกวัว <laughs> ครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรุจิChannel นะครับ เพื่อจะมีกำลังใจเสาะหาคลิปใหม่ๆ มาให้กับทุกท่านนะครับ วันนี้ทำคอกน้องวัว เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม รอเปิ้นเทอย่างเดียว อันนี้ฟาร์มวัวนะครับ บ้านห้วยส้ม โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ